ฉากนี้พบแล้วสัมผัสแล้ว จงมือท่านผู้มีเกียรติอันสูงค่า เสียงปรบมือต้อนรับพระเอกดารารับเชิญพระเอกผู้มากด้วยน้ำใจไมตรีพระเอกหวานมาตลอดทองหยอดลูกนารายณ์ พระเอกพี่ชายสุดที่รักของพระเอกน้องแฟรงค์ชัชวาลบัวหลวง ค่ำคืนนี้พบแล้วสมัครแล้วกับพระเอกทองหยอดลูกนารายณ์ติดตามไปด้วยดาวตลก ลูกก๊อฟ ชวนชม
ชมกันไปเรื่อยๆนะแม่ บทบาทการแสดงจากพระเอกทองหยอดลูกนารายณ์ครับ รับบทบาทเป็นอะไรในท้องเรื่องติดตามชม ดูกันให้เต็มที่ ดูกันซะให้เบื่อ งานหน้าได้ วงมึงกว้างไปเปล่า
ฝากเสียง นุ่มๆไว้สาวหนุ่มคืนนี้ โปรดจง พระนี หน่อยนะ ทองหยอดนับถือ ยกมือวันทา ท่านอย่าหนีหน้า กันไปไหน เพราะมีแต่คนชม นามผมสอนชัย ตำแหน่ง อยู่ใน แนวหน้า รับใช้ผู้ชม องค์ราชา ไม่เคยผิด เวลา เลวไหล ฝีมือเด่นชัด สมชาติอาชา เพื่อทูล ศรัทธา ท้าวอุทัย
ขอมอนิเตอร์เพิ่มนิดหนึ่ง
โอ้ยพอรำพันท่านเจ้าภา บ
ใจดีมากครับ
ให้ท่านได้รับ ความรวย เงินทองสดใส ไปได้สวยให้ร่ำรวยเงินล้าน
สุดยอด
ให้ทรัพย์สมบูรณ์พูนสมบัติ ฐานะอำนาจยืนนาน
จะเป็นของใคร
ร้องดีตลอด
สวัสดีครับ